นี่ฉันไปสร้างพระที่เชียงรายไว้
เฮ้ยดีดีดี
องค์มาเริ่มถ้าผ่านไปนะจะอยู่ขวามือสังเกตให้ดีแต่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
มันอยู่ไกลไกลทางใช่ไหม
ไม่ไกลก็อยู่ริมทาง พูดพูดเนี่ย
ฉันผิดอะไร
มึงถามว่าอะไร กูบอกว่าไปสร้างพระไว้
เออก็บอกเออเนี่ย
ที่เชียงราย
ดีเลยนี่ดีนะ
ดีดิ
ดีเลยบุญกุศล
ทำฐานเองชื่อก็มีอยู่มึงเห็นชื่อมึงก็รู้แล้วของกู
เออเอออยู่เส้นเชียงราย
ขึ้นเขาอะโค้งขวาอยู่ขวามือมึงสังเกตให้ดีแต่ไม่เห็นเสร็จจะไม่เห็น
อ๋อ ต้นไม้มันจะบังหรือเปล่า
ไม่มีต้นไม้ โอ้ มึงเอ้ย กูบอกสังเกตให้ดีไง
เออเออเออ
เออ
เอาเอาเอาไปว่า เอาไปว่ากูคิดว่ากูไม่มีธุระแถวเชียงรายหรอก
เผื่อมึงไปไง
เออเออไป